แรงสคิด สกิดข่าว
กระทรวงสาธารณสุขแนะ กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด และก็เด็กเล็กฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าฤดูหนาวช่วยลดป่วยรุนแรงและก็เสียชีวิตจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้น้องสาวหนุ่ยบอกเลยนะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะเขาเผยว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของไทยมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องประชาชนก็เริ่มใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นแต่หากต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นหรือว่าแออัดเนี่ยนะการระบายอากาศก็ไม่ดีก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆส่วนการมารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีการฉีดไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ล้านโดสความครอบคลุมเข็มปกตินี่ก็เกือบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เข็มกระตุ้นในทุกกลุ่มก็ยังมารับหน่อยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าการได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มเซก็จะช่วยลดอาการรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด หากได้รับวัคซีนเข็มที่สองหรือว่าสามมาแล้วนี่นะเกิน สามถึงสี่ เดือนก็ให้มารับวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันส่วนกลุ่มเด็กเล็กอายุหกเดือนถึงสี่ปีนี่นะที่ยังไม่เคยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ปกครองนะก็สามารถให้เด็กฉีดพร้อมกับวัคซีนป้องกันโรคอื่นๆได้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตรวมถึงการเกิดภาวะอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเด็กหรือว่าภาวะมิสซีได้ขณะที่ช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะก็จะมีการระบาดของเชื้อไวรัสก่อโรคเพิ่มขึ้นหลายโรครวมถึงโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นเลยน้องสาวหนุ่ยเน้นย้ำเลยว่าขอให้กลุ่มเสี่ยงทั้งกลุ่มหกศูนย์แปดและก็ผู้ปกครองพาเด็กเล็กที่ว่าต่ำกว่าห้าปีให้มารับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะถึงฤดูหนาวนะจ๊ะแล้วฉีดได้ที่ไหนก็ฉีดได้ที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลแค่บ้านในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า บ๊ายบาย